สำหรับกุลขาเล่มนี้หมายเลข 3 นะคะ ก็มีเจ้าของมายืนยันเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นเล่มที่3เล่มสุดท้ายนะคะ ตอนนี้ยังมีว่างอีก 2 เล่มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ชม 2 เล่มที่ว่างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเล่มที่ลูกค้าสั่งไว้ เดี๋ยวเราก็จะแพ็คส่งมอบนะคะ ไปให้นะคะ เดี๋ยวแพ็คเบื้องต้นก่อน นี่นะคะ รอบนี้ก็จะใช้เป็นผ้าห่อสีเหลืองทองเลยนะคะ ผ้าห่อของมงคลนี้นะคะ ก็จะเป็นผ้าห่อตำรา สามารถนำไปประยุกต์ห่อตำราห่อของมงคลเป็นผ้าปูได้เลยนะคะ ทางเพจเราก็มีจำหน่ายอยู่เหมือนกัน ถ้าเป็นขนาดไซส์ 50 คูณ 50 จะตกราคาอยู่ที่ผืนละ 220 บาทนะคะ แต่ว่าถ้าท่านใดที่สั่งนะคะ มีดกุลขากับเรา เราก็จะมอบไปให้นะคะ ห่อมอบไปให้เป็นของมงคลร่วมไปด้วยกับงานนะคะ ศาสตราวุธนะคะ ก็คือมีดกุลขาหรือว่าคุคุริ นี่ แล้วก็จะตั้งใจส่งมอบไปให้ในชุดแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนี่ใส่แบบ wrap อะไรให้เรียบร้อยแล้วใส่แบบ bubble สวยเลยนะคะ สีทองงามอร่าม โอเค มาอัปเดตสำหรับ <coughs> เล่มที่ว่างกันดีกว่า นี่เหลือ 2 เล่มสุดท้าย ว่าง 2 เล่มสุดท้ายนี้ค่ะ นี่ก็เป็นหมายเลข 5 ค่ะนะคะ หมายเลข 5 เป็นงานประดับหินนะคะ ก็จะมีลูกมีดด้วย นี่ มีลูกมีดมา 2 เล่ม ความยาวของเขาอยู่ที่ 13 นะคะ 13 นิ้ว ใบมีดยาวอยู่ที่ 8 นิ้วค่ะ ใบมีดจากนี่ถึงนี่ 8 นิ้วนะคะ นี่เลย อันนี้ยังว่างอยู่นะคะ ก็จัดราคาอยู่ที่ 5,900 บาทจาก 6,500 บาทนะคะ นี่ถือว่าเป็นเล่มสุดท้ายเลย และก็อันสุดท้ายเป็นรุ่นคอยคุคุรินะคะ รุ่นนี้ก็เป็นเล่มสุดท้ายของรอบนี้นะคะ แต่รุ่นนี้นะคะ เดิมทีก็คืออยู่ที่ 4,900 บาท สำหรับเล่มนี้ก็จะให้ที่ 4,500 บาท เพราะว่ามันจะมีตรงนี้นิดนึงอะค่ะ ที่เขาเรียกว่าอาจจะมีบุ๋มนะคะ มีรอยบุ๋มนิดนึง แต่ถามว่าก็โอเค โอเค ยังทรงรูปทรงนะคะ ยังเป็นเอกลักษณ์ของเขาของงานเขาอยู่นะคะ นี่ค่ะ มารีวิวเล่มนี้กัน ก็เป็นงานขึ้นรูปนะคะ อันนี้ก็คือเป็นเอกลักษณ์งานชิ้นงานประดิษฐ์มือที่มีนำเหรียญนะคะ แล้วก็นำสัญลักษณ์ของเนปาลธงชาติ แล้วก็พาโกด้าสถูปเจดีย์นะคะ เจดีย์ <coughs> นี่ นี่ค่ะ ความหนา อันนี้จะยาวอยู่ที่ 15 นิ้วนะคะ นี่ค่ะ ความยาวของเล่มนี้นะคะ แล้วก็ตอกลายตรงชิ้นงานที่ประดิษฐ์มือนะคะ แล้วก็คาดด้วยทองเหลืองกับทองแดง ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าโลหะที่เขามีไว้ใช้ขึ้นรูปทำพวกงานศิลปะเยอะมากนะคะ ที่ประเทศเนปาล โอเค ก็เป็น 2 เล่มนี้ที่ยังว่างอยู่นะคะ อันนี้ 4,500 อันนี้ 5,900 ค่ะ แต่แตกต่างกัน แต่ว่าชิ้นงานนี้เป็นงาน handmade ค่ะ ก็ handmade ทั้งคู่ แต่ว่าวัสดุอาจจะแตกต่างกันนะคะ โอเคค่ะ ก็คลิปนี้นำมารีวิวให้สำหรับท่านที่ยังตัดสินใจหรือว่าอย่างไรก็ลองชมดูนะคะ เดี๋ยวมีโอกาสรอบสิงหาเดี๋ยวจะลองดูอีกทีว่าสามารถนำเข้ามาได้อีกช่วงหนึ่งไหมนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้แบบมาเยอะมาทยอยมานะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ